อกวันนี้ครูแก้วลดนะคะลดลดลดลูกค้ามาอุดหนุนน่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
คนกันเองคนรู้จักกั
เออ
นแล้วมันจะไม่ลด
อันนี้ก็ลดจากสามร้อยห้าสิบเหลือร้อยห้าสิบเด้อนี่เด้อจัดเซลล์
ไหนไหมเนี่ย
จัดโปรเด้ออันนี้นะ
นี่เนี่ยเหลือร้อยห้าสิบอันนี้นะ
เหลือร้อยห้าสิบเนี่ยหมดแล้วหมดเลย
อันนี้ก็ไม่แพงถาม
เอามาจัดปีใหม่นะคะ มาจัดปีใหม่
ไม่ต้องห่วงหรอกรีบซื้อตอนนี้น่ะ
อืม
ไม่ไม่แล้วมันคุ้มด้วยมันเป็นผ้าเขียนมือเลยลูกอันนี้นะ
เข็นแท้ด้วยตัวนี้
ใหญ่ตัวแล้วแล้ว
เม็ดละหกร้อยนะ เข็นแท้นะเม็ดละหกร้อยอืม
โอ้โหอย่างใหญ่เลยล่ะค่ะ สวมดูค่ะสวมดู
ไอ้ป้ายเราเท่าไหร่นั่นน่ะนาง
ป้ายเราสองพันสี่
เดี๋ยวลดพิเศษให้เลย บ่ต้องห่วงเดี๋ยวลด
ลดแรกแจกให้ไม่ถึงหรอกค่ะไม่ถึงหรอกค่ะ
วันนี้แจกลูกค้าไปกี่ชิ้นละ ร้านครูแก้วแจกลูกค้าไปกี่ชิ้นละ
แจกสองชิ้น
สองชิ้นยังอีกสามคน
นะคะออกสองชิ้น เห็นไหมเห็นไหมใหญ่ไหมคะเห็นไหม
ยังอีก
ใหญ่ค่ะไม่ได้
แม่
มันเป็นเสื้อคลุมแบบนี้มันไม่ได้เสื้อปิดกระดุม
อันนี้เขียนหมักใหม่นะคะ
เห็นไหมแขนค่ะ
เขียนหมักใหม่
เนี่ยอย่างใหญ่จริง เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสวยไหมจ๊ะ จริงนะมาดูกระจกดิแล้วไปให้แม่จริงๆมันมันน่ารัก มาดูกระจกไม่เชื่อ
ราวนี้ก็ลดค่ะ ราวนี้ก็ลด ทั้งแจกทั้งแถมทั้งลดนะคะ วันนี้